มากเลยนะคะ เพียงแค่เรามีเหรียญ5กับเหรียญ10 บาทนะคะ เราหยอดให้ครบ 20 บาทนะคะ เราก็สามารถดื่มกาแฟที่อร่อยได้นะคะ แล้วรสชาติกาแฟของเราตู้นี้ก็จะมีกาแฟดำนะคะแล้วก็เอสเปรสโซ่นะคะ แล้วก็ชาเขียวนะคะ ที่ผสมเทอร์ปีนก็คือกัญชาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เราหยอดเหรียญ10ไปนะคะ
Wow.
ปึ๊บก็10 บาทนะคะ หยอดเหรียญ5ไปปึ๊บ15 บาท อีกทีหนึ่งก็ 20 บาท อย่างเงี้ยค่ะกดลงเวลากดนะคะพอเราหยอดเสร็จปุ๊บนะคะ เราก็ต้องเลือกเมนู ไม่ใช่หยอดเสร็จปุ๊บยืนรอมันก็ไม่ทำงานนะคะ หยอดเสร็จปุ๊บเลือกเมนูวันนี้เราจะทานเอสเปรสโซ่ผสมเทอร์ปีนนะคะ ปึ๊บนี่ค่ะ แก้วก็จะตกลงมา ตู้ของเรานี่จะมี2แบบนะคะ เดี๋ยวเราจะอธิบายวิธีการใช้ ว่าถ้าเกิดเราจะเอาแก้วข้างนอกใส่เข้าไปก็ได้นะคะ พอมีเสียงสัญญาณดังปี๊ดนะคะ หรือว่าเลขหน้าจอขึ้นเลข20นะคะ เราก็ยกขึ้นมานะคะ20 บาท ก็ดื่มได้เลยค่ะ อุณหภูมิของเรานะคะ80 องศานะคะ ดื่มได้เลยไม่ร้อนนะคะ พอดีฆ่าโควิดได้ด้วย โอเคค่ะหยอดเหรียญนะคะ ตู้นี้นะคะ ถ้าวันนี้นะคะ คุณลูกค้านะคะ ลงทุนในการ จริงๆแล้วมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นโมเดลธุรกิจนะคะ ตู้นี้นะคะ เราสามารถได้ธุรกิจด้วยเนาะวันนี้นะคะ ถ้าเราลงทุน1ตู้นะคะ เรานะคะจะได้สิทธิประโยชน์นะคะ ประมาณ 5 รายการเลยนะคะ สิทธิข้อที่1นะคะ เราได้สิทธิ์ ที่บริษัทนะคะ จะดูแลเครื่องนี้นะให้นะคะ ตลอดชีพเลย ก็คือถ้าเกิดเครื่องเสียนะคะ มีปัญหาอะไรนะคะ บริษัทเราจะเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้ฟรีนะคะ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ สิทธิข้อที่2ก็คือว่าเราบริษัทเนี่ยนะคะ ถ้าลูกค้าใช้เครื่องนี้นะคะ ครบ3 ปีนะคะ ทุกๆ3 ปีนะคะ เราจะมีเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้ฟรีทำไมเราถึงต้องทำอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าจุดประสงค์บริษัทคือว่าบริษัทจะขายผงกาแฟนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติคุณลูกค้าเนี่ย เครื่องเสียตู้นี้นะคะ จะมีอายุเขาเรียกว่าตัวหม้อต้มนะคะเขาจะมีอายุอยู่ประมาณ3 ปีนะคะพอ3 ปีปุ๊บเนี่ยถ้าสมมติว่าหม้อต้มมันเสื่อมปุ๊บเนี่ย น้ำที่ชงกาแฟเนี่ยมันก็จะกร่อยๆใช่ไหมคะรสชาติกาแฟก็จะไม่อร่อยลูกค้าเราก็จะหายไป เพราะฉะนั้นนะคะเราจะดูแลตรงนี้ให้ด้วยนะคะ ทุกๆ3 ปีเราจะเปลี่ยนเครื่องให้ฟรีนะคะ แต่แล้วก็เรานะคะจะได้การรับประกันแถมให้ฟรีด้วยนะคะ1 ปีนะคะ ก็คือว่าลูกค้าเนี่ยจะได้การรับประกันของบริษัทเมืองไทยนะคะ กรณีที่แบบว่าเราตู้ไปตั้งปุ๊บมีคนมาขโมยตู้เรานะคะ หรือว่ามีคนมาโจรกรรมตู้เรา มางัดแงะตู้เราเนี่ยค่ะ เราก็สามารถเอาตู้นี้ไปเคลมกับทางประกันนะคะ บริษัทเมืองไทยประกันรับผิดชอบ 30,000 ที่เหลือบริษัทของเราก็จะเปลี่ยนตู้ใหม่ให้เลยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นธุรกิจที่แบบว่าไม่มีคำว่าเสี่ยงเลยนะคะ เพราะว่าเราดูแลให้หมดเลย ถ้าปีต่อไปเราอยากจะต่อประกันนะคะ เราก็699 บาทนะคะ อันนี้คือการรับประกันของเรา แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือว่าเรานะคะเป็นเจ้าของตู้เนี่ยเราได้กำไรนะคะ 50% ต่อแก้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าทำเลดีนะคะ เราก็สามารถ 3-4 เดือนคืนทุนสมมติว่าตู้นี้นะคะ เราไปตั้งทำเลดีๆนะคะ เราขายได้วันละ50แก้วนะคะเราก็จะได้ตกวันละ500บาทกำไรนะคะ ถ้าฉะนั้นเราก็ประมาณเราได้วันละ500บาทเดือนหนึ่งก็ 15,000 4 เดือนก็ 60,000 ก็คืนทุนนะคะเพราะฉะนั้นธุรกิจนี้ถ้าเรามีทำเลดีนะคะเรารีบตัดสินใจเพราะว่าคำว่าเสี่ยงไม่มีเลยเพราะบริษัทดูแลให้ตลอดนะคะแล้วก็การใช้งานก็ไม่ยากนะคะเพราะว่า เรามีหน้าที่อยู่แค่5อย่างนะคะคือ1นะคะเรามีหน้าที่เติมผงเติมแก้ว ทำความสะอาด แล้วก็เติมผงเติมแก้วเติมน้ำทำความสะอาดแล้วก็เก็บเงิน เราเจ้าของตู้มีหน้าที่อยู่แค่นี้เองนะคะเพราะฉะนั้นตู้นี้ก็คือพูดง่ายว่า คิดว่าไม่มีอะไรที่จะต้องเสี่ยงอีกแล้วนะคะเพราะว่าเป็นธุรกิจที่ สามารถทำให้เราแบบว่าไม่ต้องนั่งชงนั่งขายให้เสียเวลาและที่สำคัญตู้ของเรานี้นะคะใช้พื้นที่น้อยด้วยนะคะการที่เราจะไปเช่าทำเลนี่นะคะเราพื้นที่ของเราที่เราเช่าเนี่ยอยู่ระหว่าง500ไม่เกิน 1,500 นะคะเพราะว่าความกว้างของเราแค่50เซนความลึก60เซนความสูง170เซนเพราะฉะนั้นซอกเล็กๆเราก็ตั้งได้ค่ะเพราะฉะนั้นการใช้พื้นที่เนี่ยก็ไม่เยอะค่าเช่าก็ไม่แพงนะคะแต่ว่าถ้าเกิดทำเลไม่ดีเราก็สามารถโยกย้ายได้เพราะว่าตู้ของเราเนี่ยนะคะสามารถแบ่งท่อนได้นะคะมี 3ท่อนเองก็คือมีท่อนล่างท่อนบนแล้วก็ตัวเฟื่องนะคะถ้าสมมติว่าเราทำเลไม่ดีเราย้ายเราสามารถใส่รถเก๋ง5ประตูเนี่ยบรรทุกไปได้เลยนะคะไม่ต้องเป็นรถกระบะก็ได้นะคะเพราะว่าเราสามารถแยกท่อนได้ ก็คือพูดง่ายว่าธุรกิจนี้ทำเลไม่ดีย้ายนะคะถ้าทำเลดีก็ถือว่าเป็นทำเลทอง ทำธุรกิจได้เลยค่ะ และ